สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะกิ่งพาทุกท่านมาอัปเดตสต็อกกันนะคะ ที่โกดังที่สามของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ แยกที่หนึ่งนะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทยนะคะ นี่เลยเดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ไม่มีอุปสรรคเลยนะคะ สามารถออกรถได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ รถของเรามีให้เลือกมากมาย หลากหลายรุ่นนะคะ มีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งรถเก๋งรถกระบะนะคะ รถครอบครัวนะคะ หรือจะเป็นรถตู้ใช้งานนะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตสต็อกคร่าวๆนะคะ เริ่มที่คันแรกนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ตัว G นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะ หากสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถ inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ กิ่งจะแปะลิงก์รายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอนะคะจำป้ายทะเบียนก็สามารถ ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะส่งรายละเอียดไปให้รับชมกันเพิ่มเติมนะคะ เรทราคาอาจจะไม่ได้แจ้งนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าของเรามีรถแบบไหนรถสไตล์ไหนบ้างนะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ คันนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน นะคะ ถ้าจำไม่ผิด สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไม่ใช้งานน้อยนะคะ แค่ หนึ่งแสน โลนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ถัดมาคันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีเทาดำ ตกแต่งสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามเลย สีแท้สีเดิมนะคะสำหรับคันนี้ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน โล นะคะ สวยงาม ติดสปอยเลอร์มาให้นะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ เป็นตัว Yaris S Sport นะคะ อ่า นี่เลยสวยงามนะคะ สาย Yaris นะคะ ที่ชื่นชอบ Yaris เป็นพิเศษนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ รถของเรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองแสน นะคะ สามแสน สี่แสน ห้าแสน นะคะ มีให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะ มีให้เลือกเลย นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น Toyota Vios เช่นเดียวกันนะคะ สีเทาดำ ขยับขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นรถที่ ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะคันนี้เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะสีเทาดำสวยงาม นะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะหากท่านไหนนะคะที่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะสอบสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรถเก๋งอ่าเดี๋ยวกิ่งจะพาไปดู รถอะไรดีรถตู้นะคะ นี่นะคะของเราเป็นรถตู้หน่วยงานนะคะที่ปลดระวางมานะคะเป็นของหน่วยงานการไฟฟ้านะคะโครงสร้างเดิมๆเลย นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวลนะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ นี่เลย สวยงามนะคะสำหรับรถตู้ปลดระวางนะคะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสวยๆนะคะเบาะ วี ไอ พี ตัวใหญ่ๆเลยเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะคะสำหรับรุ่นนี้ นะคะมีให้เลือกมากมายหลายคันเลยรถสต็อกเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นรถตู้อีกหนึ่งคันนะคะปี สิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะโครงสร้างเดิม สวยงามนะคะสีบอล นะคะ ท่านไหนที่อยากได้รถแบบไหนนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะรถกระบะเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะรุ่นนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ Highlander ยกสูงสี่ประตูสีดำนะคะ นี่เลย ท่านไหนที่สนใจรถกระบะนะคะก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ Isuzu D-Max ตัว Stealth นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะไฟหน้าดูหล่อดุดันนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว บาร์ด้านหลังติดมาให้นะคะสีดำ นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะตัว Z นะคะเป็นรุ่นตัว Stealth นะคะ อ่ารถครอบครัวนะคะ Toyota Fortuner นะคะโฉมหน้าแชมป์สีดำนะคะมาพร้อมกับตัวล้อ แต่งมาให้ดุดันมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้าแชมป์ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน อ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะคะสำหรับคันนี้ นะคะรถครอบครัวผ่านไปนะคะอ่ะต่อมานะคะเป็น Toyota นะคะ Revo สีขาวนะคะสี่ประตูพีอ่ายกสูงนะคะเป็นตัว Prerunner นะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากได้รถใช้งานนะคะ หรืออยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นนะคะ กิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ วันนี้ก็อาจจะมาอัปเดตสต็อกคร่าวๆนะคะ ว่ารถของเรามีประเภทไหนให้ลูกค้าได้เลือกบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ รุ่น สองจุดสี่ อี Plus นะคะ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ รีโวยกสูงนะคะ หน้าหล่อคันนี้ นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำสวยงามเลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ford Everest นะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ รถคันนี้เป็นรถใช้งานนะคะ รถบ้านเจ้าของใช้เองนะคะ สีบอลสวยๆนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ คันนี้เพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ Ford Everest คันนี้ก็สภาพดีโครงสร้างสวยนะคะ รถปี สองพันสิบ ใช้งานอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะ สีแท้สีเดิมเลย กระบะแบรนด์หลักแบรนด์รองเรามีให้เลือกหมดเลยนะคะ ทั้ง Mitsubishi Triton นะคะ ตัวแคปคันนี้เป็นสีขาวยกสูงนะคะ นี่เลย สวยงามเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ ดีเซล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการอัปเดตสต็อกคร่าวๆนะคะ ของเราก็จะมีทั้งรถเก๋งนะคะ แบรนด์หลักแบรนด์รอง รถซีดานนะคะ แฮชแบ็ก ห้า ประตูก็มีเช่นเดียวกันนะคะ รถตู้ใช้งานหรือรถกระบะนะคะ มีทั้งตัว สี่ ประตูยกสูง และก็ตัวแคปนะคะ มีให้เลือกมากมาย หลากหลายคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจหรืออยากได้รถรุ่นไหน rate ราคาเท่าไหร่นะคะ สอบถาม inbox ส่วนตัวมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปรับชมรถคันไหนฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะคะ ติดตามกันให้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ